สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมีน ลัคนามีนแล้วก็ราศีมีนนะคะ คลิปนี้แม่หมอก็จะมาทำคลิปพิเศษนะคะกับหัวข้อณตอนนี้เลยนะคะ ตอนที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้นี่แหละนะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังคลิปกันเนี่ยแม่หมอขอเวลาสักประมาณแป๊บหนึ่งนะคะ คือช่องของแม่หมอเนี่ยก็จะทำน้ำหอมนะคะ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษนะ กุหลาบแดง กุหลาบขาว แล้วก็กุหลาบชมพูค่ะ ก็จะมีขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ตอนนี้แม่หมอก็จะมีขนาด สามสิบมิลลิลิตร ขึ้นมานะคะ ซึ่งราคาก็จะถูกกว่านะคะ ก็คือตามขนาดนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า สามกลิ่นค่ะ และก็พิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือแม่หมอทำขนาด ขนาดจิ๋ว ขวดละ สิบมิลลิลิตร นะคะ เป็นสีสามสีเลยเนี่ยเป็นสามเกลอนะคะ เป็นสาม เป็นสามขวดแบบนี้เลยค่ะนะคะ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าใครอยาก สัมผัสพลังงานทั้งสามกลิ่นเนี่ย ก็ลองสั่งเซตนี้นะคะ ขนาดพกพานะคะ ได้ค่ะ ก็ขอขอเวลาเท่านี้เองนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ไปดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ช่วงที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ สั่งซื้อก็แม่หมอก็แปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ หรือจะแอดไลน์ไปที่นะคะ ฟินห้าหกเก้าหกนะ เอฟ ไอ เอ็น ห้าหกเก้าหก ค่ะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆชาวมีนกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคุณในตอนนี้เลย ได้ไพ่ห้าดาบค่ะ สิบถ้วย สี่ไม้เท้านะคะ The High Priestess แล้วก็หกดาบค่ะ ถามว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ตอนนี้ถ้าเราจะมาดูพลังงานของคุณเนี่ย รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะพยายามเอ่อเอาชนะอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยู่ มองว่าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ อ่า หรืออาจจะเป็นในหน้าที่การงานก็ได้ ถ้าจะมองในหน้าที่การงานเนี่ย ก็อาจจะมองว่าในองค์กรที่คุณทำงานอยู่นะคะ คุณต้องการที่จะ เรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง ซึ่งคุณรู้สึกว่า ซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนเก่ง แต่คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยถูก มันเหมือนกับว่าแทนที่คุณจะได้ตำแหน่งที่สูงกว่า หรือในหน้าที่การงานที่ มันดูแบบ อ่า ดูเป็นอันดับหนึ่งอะนะ แต่ทำไมคุณถึงถูกแบบ ลดตำแหน่งลงมา หรือมีอะไรบางอย่างที่มัน อ่า อยู่ในองค์กรนั้นนะ มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณไหม มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นไหม ซึ่งมองว่าตัวของคุณเองเนี่ยไม่ยอมแพ้ เรียกว่าเชื่อมั่นในความดีของตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำว่าเป็นสิ่งที่ดี สร้างความรัก สร้างความสามัคคี หรือผลงานของคุณนั้นนะมันคือดีเลิศ เป็นคนริเริ่ม นะคะ เป็นคนริเริ่ม เป็นคนวางโครงการ เป็นคนทำ อ่า อะไรก็แล้วแต่ที่ ที่จะทำให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จ และก็เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ตัวของคุณนั้นยังถูกมองเป็น เอ่อ มันเหมือนกับว่าโดน อ่า โดนพลังงานบางสิ่งบางอย่างเนี่ย หรือคนที่มีอิทธิพลเนี่ยเหนือกว่าคุณเนี่ยกดคุณเอาไว้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะคะ เชื่อว่า เอ่อ เวลาหนึ่งที่ผ่านไปเนี่ย ผลงานของคุณและสิ่งที่คุณทำไว้เนี่ย ยังไงก็ปรากฏ แต่ตอนนี้ถามว่าคุณยอมแพ้ไหม คุณพยายามเรียกร้อง หรือคุณพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำไปเนี่ย มันปรากฏสักทีหนึ่ง คือ คือมันเหมือนกับว่าบางทีมันก็ใช้เวลาไม่ได้ เราก็ต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่จะให้ผลงานหรือการทำงานของคุณนั้นมันปรากฏขึ้นมา ให้ เอ่อ ให้แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเจ้านายเห็นนะ เจ้านายเห็นหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยเห็นในผลงานของคุณนะ หรือบางคนเนี่ยกำลังเอาผลงานของคุณเนี่ย ไปบอกว่ามันเป็นผลงานของเขา อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าอาจจะมองในภาพของ ของความสัมพันธ์นะ อ่า คุณเองเนี่ยอาจจะกำลังรู้สึกว่าคุณถูก คุณถูกคนที่คุณรักเนี่ยนะ เขาปิดบังซ่อนเร้น เขาไม่ทำตามสัญญาก็ได้นะ เขาอาจจะสัญญากับคุณว่า อ่า ให้อดทนนะ อ่า ให้อดทนนะ เดี๋ยวเขาจะ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเกิดความถูกต้องแล้วก็ยุติธรรมที่สุด คุณจะได้เป็นครอบครัวกับเขา คุณจะได้เป็นคนที่ คือเขาเรียกว่า ถ้าอยู่ในจุดของความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ แล้วคุณรู้สึกว่า เอ่อ เขาบอกว่าให้รอแบบนี้ค่ะ ให้รอนะ เดี๋ยว เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย เขาจะเปิดเผยตัวของคุณเอง แล้วคุณก็รู้สึกว่า เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ล่ะ คุณพยายามที่จะแบบว่า อืม คุณก็ เขาเรียกว่า คุณก็ทำในสิ่งที่ดีที่สุด อดทนรอคอยมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว หรือบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ด้วยกันจนมีความสัมพันธ์ มีลูก มีครอบครัวแล้ว อะไรแบบนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ย เขาเรียกว่ามีพยานรักกันแล้วเนี่ย แต่ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจน แล้วก็มันไม่เหมือนไม่มีตัวตนนะคะ บางครั้งคุณอยู่ในสถานการณ์นี้เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่ามันแย่สำหรับคุณ เมื่อไหร่คุณจะได้รับความยุติธรรมสักทีหนึ่ง เมื่อไหร่เอ่อ เมื่อไหร่ บางทีนะตอนนี้คุณอาจจะมีการเรียกร้องอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง คือคนที่ไม่ได้มีปัญหาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะ ชาวมีน เรามาดูประเด็นกันตรงนี้ดีกว่าใครที่เข้ามาดูแล้ว เอ้ย คุณอยู่ในสถานการณ์นี้พอดีเลย คุณก็ไม่ยอมนะ คุณก็กำลังที่จะเรียกร้องศักดิ์ศรีของคุณคืนมา มันอยู่ที่ไหนคุณก็เหมือนกับมีเหตุมีผล รู้จักรอเวลานะคะ ไม่ได้แบบ เรียกร้องอะไรมากมาย แต่มันถึงเวลาที่คุณสมควรจะได้รับในสิ่งสิ่งนั้น คุณก็จะไม่ยอมแพ้และคุณก็จะไม่อยู่นิ่งแน่นอนนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคะ สองดาบ ราชินีถือดาบ อือหือ คือคุณแบบเอาจริงเอาจังมากเลยนะ สามไม้เท้า สิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกกับคุณก็คือ อืม คือค่อนข้างนะคะ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ ยังไม่เกิดขึ้น อันนี้ดีกว่า ค่อนข้างที่จะยังเป็น เป็นไปในแนวโน้มที่ยังไม่เกิดขึ้น เดี๋ยวจะต้องมีการประนีประนอมนะ มีการประนีประนอมอย่างแน่นอน ต้องมีการพูด ต้องมีการคุย แน่นอนค่ะ ตัวของคุณเองเนี่ย ราชินีถือดาบ แล้วก็คิงไม้เท้าเนี่ย คุณต้องการอยู่ในตำแหน่งที่คุณควรอยู่ อยู่ในจุดที่คุณควรอยู่ คุณอดทนมานานแล้ว คุณนิ่งมานานแล้ว คุณวางดาบลง มานานแล้ว พอสมควรแล้ว ใน เอ่อ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือ เดี๋ยวจะมีการไกล่เกลี่ย เดี๋ยวจะมีการพูด มีการคุย แล้วก็เจรจากันในเรื่องนี้ แต่ว่าเมื่อไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ย มันบ่งบอกถึง บ่งบอกถึงคนที่ คนที่คุณเจรจาด้วย นั่นก็คือถ้าเป็นในความสัมพันธ์ก็คือ ก็คือคนรักของคุณ แต่ถ้าเป็นในเชิงใน ในเรื่องของการงานเนี่ย ก็เป็นหัวหน้าของคุณ เขาจะมีวิธีการนะ คือต้องบอกว่า สิ่ง คืออย่าเพิ่งร้อนอกร้อนใจไปเลยในขณะที่คุณกำลังเดือดพล่าน ในขณะที่คุณร้อน ในขณะที่คุณรู้สึกว่ามันต้องได้ คือหมดความอดทนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณกำลังจะได้เจอน้ำที่เย็นฉ่ำ คุณจะได้เจอเหตุ คุณจะได้เจอผล คุณจะได้เจอน้ำที่เย็นแล้วก็มาดับร้อน ในสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ กำลังร้อนอยู่ในตอนนี้ ด้วยคนคนนี้นะคะ อืม คือเขาเป็นคนที่คุณต้องเคารพอะ คุณต้องฟังเขาอะ เขามีเหตุ เขามีผล เขานิ่ง เขาจะให้ความกระจ่างกับคุณ ว่าทำไมคุณต้องอยู่ตรงจุดนี้ คุณจะเกิดความเข้าใจในตัวของเขา แล้วสิ่งเนี้ย นะคะ มันจะหายไปจากใจของคุณ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ มันเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณต้องยอมจำนนที่คุณจะต้องอยู่ตรงจุดนี้ก่อน มันจะเป็นเหตุผลที่ คือเรียกว่าการที่ตัวของคุณเองเนี่ยยอมรับฟังตรงจุดนี้ ยอมรับฟังคนคนหนึ่งเนี่ย เพราะเขาเป็นคนดี แล้วตัวของคุณเองนั้นก็เป็นคนที่ศีลเสมอ เป็นคนที่ดีเช่นกัน เพียงแต่ว่าคุณอาจจะอดทนแล้วก็รอคอย คุณควรได้รับคำตอบ แต่เขาจะมีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องยื้อเวลา ทำไมคุณถึงไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่คุณต้องการ จะมีการพูดจะมีการเจรจา แล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ได้สมหวังในในแบบที่คุณปรารถนา แต่คุณจะเข้าใจในตัวของเขา ในคำพูดของเขาจะทำให้คุณนิ่งขึ้นสงบขึ้น คุณจะไม่ร้อนนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอีก เพราะเพราะว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์เนี้ยนะเฝ้าอดทนรอคอยเนี่ยมันทุกข์ เช่นสมมติว่า โอเค อ่า ขอ เอ่อ คนคนหนึ่งอาจจะสัญญาคุณว่าใช้เวลาสักประมาณ อ่า หนึ่งปีนะ อ่ะ ในหนึ่งปีนั้นนะคุณก็มัน คุณก็ใช้ชีวิตของคุณตามปกติแหละ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปนะคะ แล้วก็ มันก็อาจจะมีความแบบ ก็คือหนึ่งปีไง แต่คุณจะไม่ทุกข์นะ คุณจะไม่ทุกข์ คุณจะรู้สึกว่า เออ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณให้ ให้มีความสุข แต่ใจคุณน่ะจดจ่อให้ครบหนึ่งปี พอมันถึงหนึ่งปีปุ๊บเนี่ย สิ่งนั้นน่ะมันยังไม่ปรากฏขึ้นกับคุณเนี่ย คุณเตรียมตัวที่จะถืออาวุธ เตรียมตัวรบ และเตรียมตัวเรียกร้องสิ่งที่คุณควรได้ ใช่ไหมคะ แต่คนเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเขาจะมีเหตุมีผลมีความนิ่งมาสยบความ ร้อนในตัวของคุณ อ่ะ มีอะไรที่อยากจะบอกเพิ่มเติมคะ อัศวินถือเหรียญ The Lovers แปดไม้เท้า เจ็ดถ้วย The Wheel of Fortune ไพ่อยากบอกว่ายังไงก็ต้องรอ รอในเรื่องของอนาคต แล้วสิ่งที่คุณรอเนี่ยมันคุ้มค่ากว่า เขาจะมีเหตุผลดีๆนะคะ มาพูดให้คุณได้ฟัง แล้วเหตุผลของเขานั้นมันไม่ใช่เหตุผลที่ คือมันไม่ใช่เหตุผลที่ขอไปที แต่มันจะเป็นเหตุผลที่คุณสัมผัสได้ถึงความจริง เหตุผลที่คุณจะวางอีโก้หรือขุดสิ่งที่คุณอยากได้นั้นลงไป บางทีเนี่ยมันอาจจะเพื่อความรักที่ยิ่งใหญ่ คือหมายความว่า สิ่งที่คุณจะได้รับในอนาคต ถ้าคุณจะต้องอดทนอยู่ในจุดตรงนี้ต่อไป คือบางทีเนี่ยการที่คุณอาจจะได้ตำแหน่งนั้นมา หรือคุณจะต้อง เอ่อ ได้มาเป็น เอ่อ ที่หนึ่ง หรือมีตัวตนเนี่ย บางครั้งเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันอาจจะสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่มันมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือมีสิ่งที่สำคัญมากกว่ารอคุณอยู่ในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการไกล่เกลี่ยตกลงพูดคุยกันด้วยความรักจากจิตวิญญาณอย่างจากใจอย่างแท้จริง มันจะไม่ได้มีการเสแสร้ง จะไม่ได้มีอะไรในเรื่องของผลประโยชน์หรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลย จะเข้าใจกันด้วยหัวใจ แล้วมองว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ จะร่วมมือกันด้วยซ้ำไป ร่วมมืออะไรคะ สร้างสร้างคุณงามความดีหรือเอ่อหรือผลประโยชน์อะไรอันยิ่งใหญ่นะ ถ้ามองเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน คือต้องพักรบต้องพักความต้องการส่วนตัวเอาไว้ก่อน เหมือนกำลังต้องร่วมมือร่วมใจกัน ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดประโยชน์มากมายขึ้นในอนาคต ในเชิงความสัมพันธ์เนี่ย คืออย่างเช่นในเชิงความสัมพันธ์เนี่ย เช่นสมมติว่าตัวของเขาเองเนี่ยอาจจะติดอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วเขาก็มีเหตุจำเป็นในความสัมพันธ์นั้นที่คุณเองก็ต้องยอมรับว่า เออใช่ ถ้าเขาทอดทิ้งตัวนั้นมา ถ้าเขา เอ่อเหมือนกับ เป็นคนที่ใจร้าย เช่นเอ่อสมมติว่าคนที่ในชีวิตของเขากำลังป่วยอยู่กำลังป่วยอยู่ไหมหรืออะไร อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะ มันก็ไม่ได้ คุณจะต้องจำนนในเหตุผลตรงนั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นพลังงานที่สนับสนุนเป็นสมมุติว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่จะต้องสนับสนุนกันเนี่ยคุณก็จะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีที่จะทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันประสบความสำเร็จ คือเราจะมองสิ่งที่ความต้องการของคุณคุณจะมอง แล้ววางเอาไว้ก่อน บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้ ซึ่งเขาจะมีอะไรบางอย่างที่มันสำคัญกว่านะคะ มาให้คุณได้ฟัง เพราะฉะนั้นในไพ่เจ็ดถ้วยคือต้องบอกว่าณตรงนี้มันต้อง คือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลหรือสิ่งที่คุณต้องการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลายๆเรื่องเนี่ยต้องวางมันเอาไว้ก่อน คุณและเขาต้องสามัคคีกันต้องมองกันเป็นเป็นสิ่งเดียวกันเพื่ออนาคตของคุณและเขา อ่ะถ้าเป็นในเรื่องของการงาน คุณอาจจะพอเสร็จสิ้นภารกิจนี้ไป คุณอาจจะได้อะไรที่มันใหญ่กว่าที่คุณที่คุณคาดหวังอะที่คุณที่จะเป็นของคุณอะมันจะมีความรักความสามัคคี มันจะเกิดอะไรขึ้นมาแล้วผลงานทุกอย่างที่คุณได้ทำเอาไว้เนี่ย มันไม่ได้หายไปไหน คือมันจะมีเหตุผลที่ทำให้คุณได้เห็นความจริงอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเมื่อมันถึงเวลาของมันเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหน มันก็เป็นอนาคตระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ เพื่อนๆชาวมีน อืม ขอเปิดไพ่ให้คุณอีกสัก อ่ะ อีกสักห้าใบนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมคะ สรุปให้คุณนิดนึงนะ ขอห้าใบค่ะ ห้าเหรียญ อัศวินไม้เท้านะคะ แล้วก็จะเป็นราชินีเหรียญ ไพ่เดอะมูน แล้วก็ไพ่ Temperance นะคะ มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องงานคุณก็ไปแยกเอาก็แล้วกันว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเนี่ย คุณอยู่ในโซนไหนนะ โซนของความสัมพันธ์หรือโซนในเรื่องของอ่าการทำงานของคุณหรือธุรกิจของคุณนะคะ บางครั้งก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าเป็นกองกำลังหนุนน่ะต้องสามต้องรักต้องสามัคคีกัน ถ้าไม่รักถ้าไม่สามัคคีกันคือคุณจะเอาแต่สิ่งที่คุณต้องการอะไรแบบนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์หรือในเรื่องของการงานเนี่ยไปข้างหน้าไม่ได้ นะคะ ถ้าจะให้ทุกอย่างมันสำเร็จนะคะ ต้องอดทนแล้วก็รอคอย อดทนแล้วก็รอคอยไปอีกสักนิดนึง ตอนนี้ความสัมพันธ์ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันยังคลุมเครือ มันก็ยังคงคลุมเครือแบบนี้แหละ แต่คุณจะได้เหตุผลที่มันแจ่มแจ้ง มันชัดเจนว่าทำไมถึงต้องอยู่ตรงจุดนี้ หรือในหน้าที่การงาน อ่า ยังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณจะอยู่ตรงจุดนี้จะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งหรือจะเป็นตำแหน่งที่สอง แต่ในชีวิตของคุณน่ะ เมื่อคุณได้รับฟังเหตุผลอันนี้คุณจะเข้าใจแล้วคุณก็จะภูมิใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ ในสิ่งที่คุณทำในการจัดการในการวางแผนในการทำงานของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลย คุณจะรู้ว่ามันไม่ได้หายไปไหน คือณตอนนี้มันคือทำพาลัน ที่สำคัญเลยเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือ หรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ ซึ่งตอนนี้ สิ่งที่คุณต้องการนั้นมันไม่ได้สำคัญเลย แล้วคุณก็จะเข้าใจมันมากๆ มันมีสิ่งดีๆที่ยิ่งใหญ่กว่ารออยู่ ถ้าเป็นคลิปของคุณเนี่ยคุณก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า สิ่งที่เขาจะต้องพูดต้องคุยกับคุณเนี่ยมันคือเรื่องอะไร แล้วคุณก็จะเข้าใจมันไม่มีการโต้แย้ง หรือไม่มีการปะทะ หรือไม่มีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น แต่มันจะเป็นอะไรที่เข้าใจในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ปรับให้มันดีขึ้นสมดุลมากขึ้น สิ่งดีๆที่คุณทำก็ยังเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชาวมีนที่อยู่ในสถานการณ์นี้ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น บางครั้งคุณอาจจะยังไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการในช่วงจังหวะนี้ เมื่อคุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ แต่ขอให้คุณได้รู้ว่า คุณจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า หรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณด้วย มันจะเกิดขึ้นในแบบที่ถูกต้องและดีงามนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ